นี่นะครับเตรียมความพร้อมก่อนลงแหครับมื้อนี้ ริมฝั่งก็ค่อนข้างที่จะ มีวัชพืชครับมีต้นไม้ก็ต้องทำความสะอาดก่อนลงครับ
สวัสดีครับ หนองหันหนองแรกปีนี้ครับเนี่ย ปีหกหกครับสองพันห้าร้อยหกปีกระต่ายหนองหานหนองธรรมชาติ ยี่สิบสี่เซียนแหครับคนละหนึ่งพันห้าสิบบาท นะครับทุกคนกำลังเตรียมพร้อมแล้ว ป่าธรรมชาติล้วนๆบ้านหนองไผ่ลอ้ม ครับ ยี่สิบสี่เซียนแหครับ มื้อนี้ผู้ใดจะเป็นเจ้าสามื้อนี้ ปลานี่เดือดปึ๊ดๆเลยแหละมื้อนี้ ครับ ครับ หมอนรกเดือดเลยครับมื้อนี้ปลา แต่ว่าจะสิเป็นเจ้าของของผู้ใดแน่ละมื้อนี้ ครับ ขณะนี้กำลังรอความพร้อมโอ้ยพุ่น <laughs> เอาละเอาละเริ่มตื่นแล้วครับ แหบดีแห คำปีมื้อนี้อาจจะได้ยกเลิกนะครับเนี่ย ครับมาเบิ่งครับ แหผู้ใดจะได้ถึงยกเลิกมื้อนี้แหขาดแท้ๆแล้วปลาตัวใหญ่ปลาไหนบอน เอานับถอยหลังแล้วครับ จวดพี่น้องบ้านเนี่ยเอา แตกบ่บ้านเนี่ยนรกแตก เอาเสียนไส้เสียนไส้เป็นยังไง จวดบอนอยู่นี่ละบางหันเนี่ย อืมรอดูรอดู ตัวใดสิขึ้นตัวใดสิกระโดด มิดครับช่วงแรกมิดแล้วก็อักต่างคนต่างอักปลาก็อักคนก็อักนะ โอ้ยพี่ขึ้นมารอฟังพี่บัน ไพ่ยังไพ่คนละหมองกับแห <laughs> อู้เอาโอ้ยว่ามันป่าโดดสวน กับแหแรกแหแรก อาจจะนิ่ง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 นิดนึง มีลมหนาวโต้ลมหนาวปล่อยๆ ฮดแท้เมื่อนี่ โอ้แหแรกครับแหแรกเต็มแหอังยะ ยก ตองไก่ มาลุ่นพื้นนี้ครับมาลุ่นพื้นนี้ ปาดหุ่น มาลุ่นพื้นนี้ครับ โอ้ยดุกดิกดุกดิกดุกดิก ตองไก่ ล้วนล้วน ผลยังปวดบอลแล้วอยู่ครับผลต่างคนต่างปวดต่างคนต่างปวด ครับบนพื้นนี้ครับบนพื้นนี้ยึกยึกขึ้นมาแล้วหนึ่ง ขึ้นมาแล้วหนึ่ง อู้อู้ สองครับ นอนมานอนมานอนมา นอนครับนอนมานอนมาวันว่าเอา เป็นยังไง หมุนหมุนอิ่วอิ่ว เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม คลองหยังบัดเนี่ย เอาละครับต่างคนต่างปลดบัดเนี่ย วันนี้จังสิปลดแล้วครับเนี่ย ให้ดูทีละคนทีละคนไปเลยครับผลงาน มันไพ่บักไงเลยแล้วสู่เพิ่นแล้วมัน เอาแล้วครับเอาแล้วลังเล่แล้วแรงเล่แล้วก็ สิไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่สิซ้อนหรือสิ
เจ้าของเพิ่นว่าแหพื้นนี่สวนเลยว่าซั่น
สิสวนหรือบ่ สิซ้อนหรือบ่ซ้อนเอาตัดสินใจดีๆสวนเลยบ่ซ้อนบ่รอเวลาแล้ว
พื้นนี่เพิ่นว่าสวนเลย
ปิดจอบเลย มารอลุ้นกันครับ ดูดู นอนมานอนมา นอนนอน มารอลุ้นกันแล้วครับว่าขนาดไหนขนาดไหน เดี๋ยวออกทีวีบ่บัดนี้ เดี๋ยว เป็นยังไงครับเป็นยังไง นอนมา โอ้โห ใหญ่ๆครับใหญ่ๆตองกาย เออนอนมาอีกครับพี่น้อง เป็นยังไงครับ รอลุ้นคนนี้ครับ นอนมากันมาครับนี่หนองนี้เป็นหนองธรรมชาติครับบ้านไผ่ลอ้ม เชียงขวัญครับ หนองหานยี่สิบสี่เซียนแห หนึ่งพันห้าสิบบาท ครับเป็นยังไงครับ เกี่ยวเขาวะเกี่ยวดีๆยกขึ้นมา สวด สวด เป็นยังไงครับเอียงเลยครับเอียงเลย ถึงกับเอียง โอ้โห ขาวจั๊วะ ครับ มาดูเซียนท่านนี้ครับริมฝั่ง เป็นยังไงครับเกี่ยวมาไหม จวดไหมครับ จวดไหม ขาวขาว อื้อหือ เต็มเต็มครับพี่น้อง